สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อย สวัสดีครับขอสอบถามกรณีลาออกจากงานแล้วประมาณสองเดือนไปติดต่อที่ประกันสังคมเพื่อสมัครมาตรา สามสิบเก้า แต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในระบบว่ายังไม่ได้ลาออกจากมาตรา สามสิบสาม ผมเข้าใจว่าทางนายจ้างยังไม่ได้แจ้งออกกับทางประกันสังคมใช่ไหมครับและยังไม่สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ใช่ไหมครับถ้าถามว่านายจ้างยังไม่ได้แจ้งออกกับทางประกันสังคมใช่ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะคุณใช้คำว่า ประมาณสองเดือนไม่ใช่เกินสองเดือนมาแล้วคือถ้าประมาณสองเดือนมันอาจจะไม่ถึงสองเดือนก็ได้มันอาจจะแค่เดือนกว่าๆหรือเดือนครึ่งหรือเดือนไม่กี่วันก็เป็นไปได้ คือถ้าเป็นแบบนี้ครับนายจ้างยังไม่แจ้งออกนายจ้าง ไม่ผิดอะไรครับ เพราะนายจ้างสามารถแจ้งออกได้ไม่เกินวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปสมมุติคุณออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นายจ้างสามารถแจ้งได้ ภายในวันที่สิบห้าธันวาคม มีระยะเวลาอยู่ประมาณ เดือนครึ่งนะครับหรือถ้าออกวันอื่นๆระยะเวลาก็จะสั้นลงเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดว่าภายในกี่วันแต่กำหนดว่าภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไป ดังนั้นครับสูงสุดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันจะประมาณเดือนกว่าๆหรือเดือนครึ่งไปแล้ว นายจ้าง เพิ่งจะแจ้งออก ก็เป็นไปได้นะครับหรือนายจ้างแจ้งออกแล้วครับแต่ระบบของประกันสังคมยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลเป็นปัจจุบันหรือยังไม่ได้บันทึกข้อมูลลงไปในระบบ ก็เป็นไปได้เช่นกันครับคราวนี้ครับคุณถามว่ายังไม่สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ใช่ไหมครับ คือการที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คุณต้องไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เอาตามกฎหมายแล้วนะครับถือว่าคุณสิ้น สภาพการเป็นลูกจ้างนับตั้งแต่คุณออกจากงานสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างก็คือความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สิ้นสุดลงพร้อมกันแต่คราวนี้ครับติดปัญหาตรงที่ว่า ประกันสังคม ยังไม่มีข้อมูล ที่จะเชื่อถือได้ว่า คุณได้สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วจริงๆดังนั้น คุณจึงยังไม่สามารถสมัครได้นะครับถ้าคุณรีบคุณก็ต้องไปหาหลักฐานมายืนยันว่าคุณได้สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วแต่คุณก็ถามตัวเองด้วยนะครับว่า จะรีบไปทำไมครับถ้าคุณรีบเพียงเพราะว่าต้องการใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลของกรณีประสบอันตรายและเจ็บป่วยต้องการความคุ้มครองกรณีตายเพราะกลัวเสียชีวิตในช่วงนี้ต้องการความคุ้มครองกรณีทุพพลภาพ ต้องการคุ้มครองกรณีคลอดบุตรเพราะภรรยากำลังจะคลอดบุตรในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ก็เลยจะรีบสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพื่อให้คุ้มครองสิทธิเหล่านี้ ถ้าแค่นี้ครับไม่ต้องรีบครับเพราะ หลังจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สิ้นสุดลง สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ ใช้ฟรีไม่ต้องเสียให้กับประกันสังคมแม้แต่บาทเดียวครับแต่ถ้าคุณสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เมื่อไหร่มันจะไม่ฟรีครับ คือใช้ได้เหมือนกันแต่มันไม่ฟรีคุณต้องเสียเงินให้กับประกันสังคมแต่ถ้าไม่สมัครใช้ได้ ฟรีนะครับคุณเลือกเอาครับว่า จะใช้ ฟรีหรือจะเสียตังค์คุณเลือกได้เองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เหตุผลดังที่ผมกล่าวมาคุณมีเหตุผลอื่นอย่างเช่น จะใช้สิทธิ์สงเคราะห์บุตรจะสะสมจำนวนเดือนให้ได้เยอะที่สุด อันนี้คุณก็ต้อง ไปหาวิธีทำให้ประกันสังคมเชื่อว่าคุณไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วคุณได้สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วคุณจึงจะสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดี